หนองปลาไหล ชาแนลครับผม นี่มาขุดมันครับ ขุดมันนาครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการขุดมันอยู่ไฮ่ครับ ไฮ่มันครับ ไปเบิ่งกันครับผม โอ้ มันหัวใหญ่ครับ มันไร่หนึ่งเลยครับเนี่ย แล้วครับ ป่ายงป่ายาง ป่ามัน ดินคุดินคะอยู่ โอ้ ได้หัวใหญ่อยู่เนี่ย หัวใหญ่ หัวใหญ่มากเลย ถอนแค่นี้เหรอ ถอนแค่นี้ใช่ไหม
อะไร ของน้ามีอยู่แค่นี้เอง
อ๋อ
ไร่เดียว
ไร่เดียว เด็ก
โอ้ ให้พ่ออุ้มเหรอ
แมวน้อยสไปซ์เนี่ย ไหน โอ้
อุ้มลูกไป อุ้มมา
เดี๋ยวเราไปถ่ายมันเนาะก่อนแป๊บนึง โอ้ มันหัวใหญ่ หัวใหญ่อยู่
พอแล้ว มันเลยเด้ ลูกเรียก พอแล้ว
โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่อยู่ ได้ตันกว่าอยู่มั้งเนี่ย 2 ตันได้ไหม ฮะ
ถ่ายให้ราตรีดู เอาไฟลิฟดู
เออ
สมัยนี้เขาถอนมัน เอาหุ่นมันก็ถ่ายหมด เห็นในโทรทัศน์
โอ้ 2 บาท 55 ก็ได้หลายอยู่นี่
เออ มีราคาอยู่
บูนหนึ่ง 2 บาท 60 บ่
เออ
กระบุนไปเอง
เออ กระบุน 2 บาท 60 จะถึง 3 บาทแล้ว
มันราคาดีนะ
ฝากกดติดตามช่องหนองปลาไหลชาแนลด้วยนะคะ
ช่องปลาไหลชาแนลด้วยครับ ครับ